ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง เม็ดเดียวลาวพัฒนาของเฮียเจิดเจริญทรัพย์
วันที่ 17 กันยายน 2568 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ 5 6 4 จับวิน 46 54 และ 65 ตัวระวัง 94 95 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเฮียเจิด เจริญทรัพย์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ